สาเหตุบางคนกระแสนะเข้ามาใน YouTube เข้ามาในแอปอื่น จะหยุดก็หยุดไปเลยจะประกาศทำไม เพื่อเตือนทุกคนไงว่าหลังจากวันที่4กันยาเนี่ยถ้ามีคนมาขายต่อหรือมันแอบแฝงเขาแบบแอบอ้างอ่ะเขาจะได้ไม่หลงกลเข้าไปเสียตังไงให้กับมิจฉาชีพไงจ๊ะ ไอคนที่พูดอ่ะมันไม่ได้อินไม่ได้ดมไม่ได้เป็นลูกค้าหรอก นะคะมันก็ได้แต่พูดพูดพูดว่าเนี่ยจะอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมจะทำก็ทำไปเลยสิกูทำกูหยุดแน่นอนแต่กูต้องเตือนลูกค้าทุกคนด้วยฝนต้องเตือนลูกค้าบางคนนะว่าหลังจาก4กันยาถ้ามีคนขายนั่นคือมิจฉาชีพ บางคนเข้ามาในกลุ่ม VVIP เนี่ยมาก๊อปรูปภาพแล้วก็ไปโพสต์สร้างเป็นกลุ่มตัวเองเป็นเจ๊ฝนปลอมก็มีเพราะฉะนั้นสังเกตง่ายๆ ฟังไว้เลยนะ ฝนจะมีเบอร์ที่ออกสื่อโซเชียล2เบอร์ search ใน Google นะคะ ลงท้ายด้วย664กับ1492เป็นทางเดียวที่คุณจะเช็คได้ โทร หรือส่ง SMS ถ้าไลน์มันเต็มส่ง SMS ฝนจะเป็นคนตอบเองไม่โกหกแน่นอนนอกนั้นแปะลิงก์บ้าบอปลอมหมดนะคะอันนี้สมควรที่จะออกมาเตือนลูกค้านะคะถามว่าหยุดได้ไหมแค่เลิกขายหยุดได้นะคะแต่มิจฉาชีพที่มันอยู่ในกลุ่ม มันอาจจะอยู่ในกลุ่ม VVIP เพราะฝนยังหาจับมือใครดมไม่ได้ ว่ามันเอารูปฝนไปปล่อยแล้วก็ไปเรียกเงินอย่างอื่นเข้าใจป่ะไปทำอะไรมั่วซั่วไม่ดีซึ่ง มันมิจฉาชีพเข้ามาเสียค่าโง่แค่567 บาทแล้วเอาภาพไปปล่อยต่อซึ่งมันเป็นการ ลงภาพที่มัน control คนไม่ได้ เข้าใจไหมทุกคนแม่งเป็นแอดมินได้หมดนี่คือกลุ่มไลน์นี่คือข้อเสียของมัน เพราะฉะนั้นการที่ฝนออกมาเตือนเนี่ยถูกต้องแล้ว ขายไม่ขายอยู่ที่ตัวเอง นะคะฝนหยุดก็คือหยุดต่อให้ฝนไม่ประกาศบอกใครฝนก็ทำได้แต่ถ้าฝนหยุดอย่างเงียบๆเดือนตุลาเอ่ยพฤศจิกาเอ่ยเราตั้งใจว่าเราจะหยุดบอกพระโอเคหนูขอหยุดวันที่4กันยานะ ฝนมีฝนกับพระรู้เท่านั้น พวกพี่รู้ไหมไม่รู้ พอบอกแค่ในกลุ่มปุ๊บตุ้มพี่หยุดสั่งนะ คือ หนูเลิกขายกางเกงในใช้แล้วอะไรเงี้ยถ้าจะอุดหนุนทางอื่น บางคนนะมิจฉาชีพมันซุบซิบเฮ้ยเฮ้ยได้ข่าวว่าวงในอีนี่หยุดแล้วเว้ยอะไรเงี้ยเฮ้ยเอาไงดีวะอ๋อแต่มันไม่ได้ประกาศดูกูดูเช็คดูซิว่าทุกสื่อมันประกาศไหมอ๋อไม่มีคนรู้เพราะฉะนั้นกูสวมรอยได้เลยกูเป็นเจ๊ฝนเองอะไรอย่างเงี้ยกูรายได้อื้อมหาศาลเพราะอีนี่มันหยุดแล้วแต่มันเงียบ เพราะฉะนั้นฝนเงียบไม่ได้นะจ๊ะบอกไว้เลยว่าเรื่องเนี้ยต้องข่าวหน้าหนึ่งนะบอกไว้เลยเอาให้ปังๆให้สมกับตอนแรกเป็นข่าวยังไง ตอนเลิกวงการนี้ก็ต้องเป็นข่าวอย่างนั้น นี่ฝนตั้งใจนะรู้ป่ะ เพราะตั้งแต่ตอนที่ฝนเป็นอยู่ในวงการมาเนี่ย คุณรู้ไหมวันเนี่ยนี่มันจะใกล้วันครบรอบแล้ว นะคะ วันที่ฝนเป็นข่าวฝนงงมากน่าจะเป็นวันที่ไม่2ก็3สิงหา นะคะ ข่าวแม่งดังทุกช่องเลยทุกช่องโอ้โหโน่นนี่นั่นนี่สัมภาษณ์นู่นนี่นั่นทั้งให้ตังทั้งไม่ได้ตังฝนก็อ้าวสัมภาษณ์ไป แล้วนับภาษาอะไรกับการปิดลาวงการวะ ฝนไม่มีสิทธิ์เหรอ ที่จะเตือนบางคนหรือบอกว่าหยุดแล้วนะแต่อย่างน้อยเนี่ย ฝนก็ยังมีแฟนคลับที่สนับสนุนฝนในด้านอื่น อย่างน้อยกางเกงในเนี่ยเปรียบเสมือนความพรหมลิขิตที่ทำให้พวกพี่มาเจอฝนนะรู้ป่ะ ทุกสายเลยไม่ว่าจะเป็น งานดีไม่ว่าจะเป็นสายดมสายหื่นสายว่าวสายจินตนาการ มันดึงทุกสาย มันเกิดจากอะไรเกิดจาก กางเกงใน